โดยวันนี้ที่ตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา นายประสงค์บริรักษ์หัวหน้าทีมสงขลาเข้มแข็งรวมพลังสร้างสุข ว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ก็ได้เปิดศูนย์ประสานงานพร้อมเปิดตัวทีมบริหารและตัวสบจ.ค่ะ โดยใช้สโลแกนชิงเก้าอี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะว่าชาวสงขลาต้องอิ่มท้อง ความเป็นอยู่ต้องดีขึ้น เศรษฐกิจต้องพัฒนาถึงเวลาปลุกพลังเปลี่ยน โดยนำเสนอ 10 นโยบายเร่งด่วน สงขลาต้องดีกว่าเดิม โดยเป็นการรวมพลังนะคะของทีมสงขลาเข้มแข็ง รวมพลังสร้างสุข อีกทั้งยังเปิดตัวสมาชิกที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นคือทีมสงขลารวมพลังสร้างสุข ทีมภูมิใจสงขลาและทีมสงขลาเข้มแข็ง โดยชูยุทธศาสตร์นครศรีโมเดล 3 ทีมเป็นหนึ่งเดียว รุมกินโต๊ะผู้สมัครฝ่ายตรงข้าม นายประสงค์บริรักษ์หัวหน้าทีมเปิดเผยว่า วันนี้ค่ะได้มีการคุยกับทุกภาคส่วน โดยได้ข้อสรุปแล้วว่าจะต้องเดินทางไปด้วยกัน รวม 3 ทีมเข้าด้วยกันนั่นคือทีมสงขลาเข้มแข็ง ภูมิใจสงขลาและทีมสงขลารวมพลังสร้างสุข ภายใต้ชื่อ ทีมสงขลาเข้มแข็งรวมพลังสร้างสุข โดยจะส่งทีมบริหารและทีมผู้สมัครนะครบทั้ง 36 เขตค่ะในวันนี้จึงถือโอกาสแถลงนโยบายเร่งด่วน 10 นโยบายด้วยกัน นโยบายที่ 1 ป้องกันและบรรเทาอุทกภัยอย่างเป็นระบบ นโยบายที่ 2 ก็คือถนนทุกสายสว่างปลอดภัย พร้อมพัฒนาสู่ระบบสมาร์ทซิตี้ นโยบายที่ 3 สงขลาสู่ศูนย์กลางการค้าการลงทุน หนุนเศรษฐกิจฐานราก ชูอัตลักษณ์ท้องถิ่น นโยบายที่ 4 ส่งเสริมสงขลาค่ะเที่ยวสนุกสุขทั้งปีคึกคักด้วยเฟสติวัลตลอดปี นโยบายที่ 5 ก็คือเป็นการที่องค์การบริหารจังหวัดสงขลาล้อมรักตัดวงจรยาเสพติด นโยบายที่ 6 สงขลาสุขภาพดีตรวจฟรี 14 โรค นโยบายที่ 7 ก็จะเป็นการที่จะส่งเสริม 1 อำเภอ 1 โรงเรียนสู่ความเป็นเลิศ พร้อมต่อยอดโอกาสส่งเสริมการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ ส่วนนโยบายที่ 8 จะเป็นการส่งเสริมโรงยิมเนเซียมให้มีที่นั่ง 4,000 ที่นั่งตามมาตรฐานระดับสากล สานฝันคนสงขลา นโยบายที่ 9 เปลี่ยนขยะไฟฟ้าแก้ปัญหาขยะล้นเมือง ลดมลพิษด้านสิ่งแวดล้อม โดยชูเมกะโปรเจกต์ด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคต และนโยบายสุดท้ายนโยบายที่ 10 นะคะ สงขลาเมืองแห่งความเท่าเทียม หนุนความหลากหลายทางเพศ นายประสงค์ยังกล่าวอีกว่าวันนี้สงขลาต้องไม่อยู่ภายใต้กลุ่มหนึ่งกลุ่มใดยุบรวมเป็นหนึ่งเดียว และตนได้ปรึกษากับนายกไพเจนค่ะ ว่านโยบายใดที่ดีก็จะเข้าไปสานต่อเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอให้ประชาชนชาวสงขลารวมพลังเปลี่ยนเมืองสร้างประวัติศาสตร์ให้เกิดขึ้นกับสงขลาของเรา และอยากให้ประชาชนชาวสงขลาออกมาส่งเสียงแสดงพลัง พร้อมเสนอนโยบายส่งมาให้ทีมค่ะ เพราะทุกนโยบายจะเร่งด่วนที่ทุกท่านสะท้อนออกมา ทางทีมเชื่อว่าจะทำได้จริงและทำได้เลยค่ะ
ก็ลุมมันเลยครับ นครโมเดล ผมเองกับไอ้น้องน้ำบอกว่าวันนี้เราต้องมาเชื่อมโยงกัน ช่วยคนภาคใต้ จะต้องไม่อยู่ในกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด ไม่ได้มายึดผลประโยชน์ ผลประโยชน์ที่ผมจะทำคือผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นการรวมกลุ่มกันวันนี้ยุบ เป็นหนึ่งเดียว ยุบเป็นหนึ่งเดียวและก็ได้ขอคำแนะนำจากพี่ไพเจนมากสุวรรณเมื่อเช้านี้ เพื่อที่จะขับเคลื่อนนโยบายของพี่ไพเจน นโยบายที่เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วผมขอเข้าไปสานต่อแต่ใน10นโยบายของผมที่จะขับเคลื่อนวันนี้ ผมเชื่อว่าการผสมผสานสิ่งเหล่านี้ก็คือประโยชน์ของพี่น้องประชาชนผมยังต้องคิดอีกหลายเรื่องเพราะฉะนั้นการรวมทีมวันนี้เราได้พูดคุยกันนะครับ จะถามว่าลุมไหมต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนด้วยจะต้องออกมาลุมกันถ้าไม่อย่างนั้นไม่สำเร็จนะครับ ความพร้อมวันนี้ 100% นะครับเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนให้เชื่อมั่นเถอะครับว่าวันนี้ถึงแม้ว่าผมจะรวมทีมในช่วงประมาณ10 วันแต่ผมก็ทำสำเร็จนะครับ เพราะอะไร เพราะใจทุกดวงวันนี้มารวมอยู่ในที่เดียวกันว่าเราจะขับเคลื่อนสงขลาไปสู่ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนให้จงได้นะครับวันนี้เรื่องความมั่นใจนะครับผมฟังจากเสียงพี่น้องประชาชนแล้วนะครับ และฟังมาแล้วจริงๆด้วย วันนี้ผมก็ไม่เชื่อหรอกครับว่านายกแบน มาเป็นอันดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนในครั้งนี้นะครับเชื่อมั่นนะครับว่าผม มีประสบการณ์ผมทำได้ในเรื่องของท้องถิ่น 100% ครับ